เอารับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้อยู่กับ condi piece กันแล้วนะครับนะวันนี้ผมจะมารีวิวดาบหายากทั้งสองเล่มนะฮะแล้วก็สอนหากันด้วยนะฮะเอาล่ะก่อนเริ่มนะก็มีเรื่องอยากจะบอกนะครับว่าดิกูเข้าไม่ได้ นะฮะก็สำหรับใครที่อยากให้รีวิว map หรืออะไรนะไป คอมเมนต์ใน YouTube นะเดี๋ยวสร้าง ชุมชนไว้ให้ อ่ะหนึ่งอย่างนะฮะเดี๋ยวสร้างไว้ให้นะฮะเพราะว่า ดิเข้าไม่ได้รู้เป็นไรนะครับใครทักดิมาก็ไม่สามารถอ่านได้นะบอกแค่นั้นแหละนะจ๊ะ ไป ดาบเล่มแรกนะฮะจะเป็น Demonic Sword Demonic Demonic เนี่ย สามดาบเล่มนี้นะครับจะเป็นการตีบอสลับนะเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันก่อนดีกว่านะครับนะ เอ้ยบอสนั้นมันไม่เกิดนะฮะเดี๋ยวเรามาเกาะนี้กันนะ เติร์ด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  เอาล่ะฮะให้เรามาเกาะนี้มา มา ดาบเล่มนี้ครับก็จะตีเป็นอย่างนี้เลยนะตีปกตินะฮะนี่ฟันหมุนฟันหมุนนะฮะส่วน skill นะครับจะเป็นการปล่อยลูกตายักษ์ไป Demonic Sword เอ้ย มันเป็นการปล่อยลูกตายักษ์ไปนะซึ่ง damage ก็ ไม่แรงมากแต่พอใช้ได้นะเอาไว้ล่อตีนมอนได้ เนี่ยผมใช้ประจำนะแบบยืนหลังต้นไม้แบบล่อ โอ้โอ้ ไม่มี นะครับประมาณนี้ของ drop ไหมไม่ drop เนอะ เอาล่ะมาดูหาดีกว่านะว่าหาไงสำหรับ Demonic Sword นะฮะให้เรานะไปที่เกาะลับนะ จะเห็นเกาะลางๆตรงนู้นนะครับมันเชิญเป็นเกาะลับแหละนะฮะ เกาะลับแหละนะไปให้เราตรงไปครับต้องโดยหน่อย เอาล่ะแล้วคู่ เฮ้ยยังไม่ถึงกันวะเนี่ย เอาละเกาะบอกเลยว่าเกาะแม่งค่อนข้างที่จะไกลมากนะแล้วก็อย่าตายด้วยนะครับนะ แล้วเกาะนี้นะมันจะมีดาบขายเล่มหนึ่งนะจะเป็นบีซันโตะนะฮะซึ่งผมยังไม่ซื้อเลย เนี่ยมาซื้อชิ้นนี้แหละ ก็เกาะแม่งบอกเลยว่าโคตรไกลนะฮะ ผลแม่งก็บินช้าช้า อีอี เอาล่ะลงมานี่เลย นี่นะมันจะมีบิเซนโตขายอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวรีวิวบิเซนโตไปด้วยเลย นะบิเซนนะก็จะเป็นดาบ บิเซนโตซึ่งฟันได้ ฟันค่อนข้างที่จะช้าไม่เร็วมากนะฮะ เนี่ยฟันช้ามาก skill ก็ what the fuck อะไรวะเนี่ย มันก้อนลูกเลยวะเนี่ย ช่างมันนะมาเดี๋ยวเรามาทำดาบเล่มนี้กันต่อนะ Demonic Sword นะ ให้ทำการตีบอสตัวนี้ฮะ ไอ้บอสตัวนี้บอกเลยว่าโคตรอับปี เห็นไหมฮะมันจะวิ่งมาเร็วมากนะแล้วก็มันมี skill ผลปีศาจนะครับในสำหรับบอสตัวนี้นะ เราก็ใช้ดงใช้ดาบตีไว้เนี่ย ไม่มันโจมตีสอง pattern นะครับแล้วก็จะเป็นการตีปกติทั้งหมดเลยนะครับระหว่างที่มันตีปกติเราใช้ skill ไป อย่างเช่นผมใช้เป็นแมกมานะมันก็จะง่ายหน่อย อ่ะเนี่ยพอใช้ skill แมกมานะครับในตัวหลบเลย ไออันเมื่อกี้เนี่ยเหมือนที่รูปแมวนะ damage แม่งโคตรแรงนะบอกกันอ้าวชิบหายแล้วไง มึงใช้ติดต่อกันเลยเหรอเฮ้ย เว้ยละโอเคหลบก่อนโอเคหลบเรียบร้อยนะ เอาเฮ้ยมึงใช้โอเคตาย นะครับสำหรับบอสตัวนี้นะจะ drop เนเอ่อหนึ่งในสามนะครับนะเนี่ยได้ได้แล้ว ก็คือสามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เฮ้ยได้ได้ไงวะ ของไม่หายากด้วยครับทิ้งไป นะครับก็รูปร่างประมาณนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวเก็บไปก่อน แม่นั้นมันเก็บไปก่อน นี่นะฮะ ไปเขามีแล้วในคลังโยนทิ้งไป ต่อไป วิธีเอ่อ วิธีอัญเชิญมัน วิธีทำนะครับ ให้เราเก็บเอ่อไอ้นั่นน่ะไอ้ลูกตานะครับเก็บไว้ในกระเป๋านะแล้ว reset ตัวมาเกาะแรกเหมือนเดิม เพราะว่าไอ้เกาะเมื่อกี้นะเราไม่มีที่ set spawn นะจ๊ะ ใช่ไม่มีที่ set spawn นะ ส่วนสำหรับวิธีทำนะให้เรานะมาเกาะสุ่มผลปีศาจนะ แม่งช้ายิ่งหาย แดบแม่งเร็วกว่าเยอะเลย เอาละให้เราเดินมาตรงหลัง มวยสีเขียวบอสไอ้บอสตัวเขียวๆเนี่ย มวยมวยบอสโมโมบอสมวยโมมวย นั่นแหละช่างมันเลย มันมีตรงนี้ให้ ที พี นะเรา ที พี เข้าไปนะครับนะ แล้วให้เรานะเดินไปด้านหลังนะฮะ นี่เลย ให้เราถือออฟนะฮะแล้วก็ซื้อนะราคาแปดแสนใช่ฮะแปดแสน เอาละหมดไปแล้วหนึ่งเล่มมาอีกเล่มมันดีกว่า อีกเล่มหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ฮะ เออเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพด้วยแล้วกันนะ นี่มันแอบอยู่นี่นะฮะ มันจะเป็นอะไรสักอย่างนะฮะจะเป็นเอ่อ Diamond Sword God Orb นะฮะเราใช้ God Orb นะซึ่งเราต้องเอาไปทำ จากตรงนู้นนะฮะเราต้องมีที่เราต้องมีก็คือ Golden Ring Gold Ring นะจะได้จากเกาะท้องฟ้าตรงนู้น นะฮะไอ้บล็อกเกาะท้องฟ้านะครับส่วน Diamond นะครับเราจะได้จากตัวนี้ เออเมื่อกี้ก็ลืมทำเนี่ยสมมติ นี่นะครับเราจะได้จากบอสตัวนี้ ให้เราตีไปครับบางครั้งมันก็ drop บางครั้งก็ไม่ drop นะฮะไม่รู้กัน นะฮะไม่ไม่รู้โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า โกโกริงอ่ะจะ drop ยากหน่อยนะครับนะบอสแม่งขี้งก เอาล่ะมาเดี๋ยวเรากลับไปเกาะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ถึงเกาะเลยกันนะเอาละมาถึงแล้วนะฮะให้เรานะเดินมาแถวนี้ มันจะมีอยู่อ่ะ อันนี้นี่นี่นะมาใช้ diamond orb นะฮะกับ gold orb นะ เอ่อ gold ring นะฮะให้เราถือสองอันเลย นะครับมา ชึบชึบนี่รูปร่างประมาณนี้นะฮะ gold ring อ่ะเดี๋ยวดูรูปร่างก่อนนะฮะรูปร่างประมาณนี้ diamond orb ก็ประมาณนี้นะฮะให้เรากดไป ชึบชึบ แล้วเราก็ใช้หนึ่งหมื่นเบลีใช่แม่งยังเก็บตังค์กูอีก นะฮะขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวลืม มีอันเดียว นะอ่ะให้เราเก็บไปครับ แล้วให้เรากลับไปเกาะเดิมไปเกาะตรงนู้นน่ะนะฮะ ตอนนี้ไปวิทำของอีกอันหนึ่งเล่มหนึ่งนะผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ไปที่ตัว มาแล้วเอ้ยมันอยู่ในคลังใช่ไหม โอเคเช็คเช็คให้แน่ใจ เช็คให้แน่ใจนะไปบินไป เอาล่ะเดี๋ยวเราดูว่าดาบมันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนเชียววะ เอาล่ะจะถึงแล้ว เอาละทุกคนแล้วก็มีอะไรจะบอกด้วยนะครับว่าสักวันเราไลฟ์เกมนี้ นะจ๊ะมาไหนแหละนะไอ้ไลฟ์แจกผลนะเนื่องจากเงินมันเยอะนะฮะค่อยฟังใหม่ ให้เรานะครับ กดไปสัปดาห์เรื่องนี้ ไม่แน่ก็แจกพวก orb นี้ด้วยนะฮะ โอ้ยไอไอไอ orb นี่เก็บก่อนเพื่อเอาแจกในไลฟ์ มั้งนะเก็บไป ถือกด orb แล้วก็ซื้อ ไปแล้วหนึ่งล้านกู เอาละเสียแล้วหนึ่งล้านดูว่าว่าดาบมันจะเฟี้ยวขนาดไหนใช่ปะ อารีไดมอนด์ช็อต ดาบเหี้ยเนี่ย คุ้มกูไหมเนี่ยโอ้ยจะตีเร็วฮะตีเร็วตีเร็ว skill ไม่คุ้มกูด่าแน่บอกเลยแอดมิน skill Z What the fuck is my car Diamond X เฮ้ยโอเคฮะ skill มีสอง skill นะมี Z กับ X นะเดี๋ยวลอง test damage กันดีกว่านะฮะ U U อะไรวะอ่านไม่ออกวะไม่เก่งอังกฤษซะด้วยช่างมัน อ้าวไลบอสนี่ก็ไม่เกิดเลย เอ๊ะ โอเคอ๋อนี่เกิดแล้วดูดีกว่านะครับ อุ้ย damage แรงอยู่นะฮะส skill X นะ Z ก็แรงอุ้ย โอเค skill แม่งแรงนี่ธรรมดาล่ะ เออขออนุญาต โอเคตีธรรมดาเขานั่นเนี่ยพอใช้ได้นะ skill ก็เขานั่นเนี่ยแรงเลย skill ไกลด้วยเออ skill ไกล skill ไกลนะ โอเค skill ไกลเหมาะสำหรับการ เอ เอฟ เค อย่างยิ่ง ใช่ฮะไกลมากเหมาะสำหรับการ เอ เอฟ เค อย่างยิ่ง กูได้ได้อาวุธใหม่ในการ เอ เอฟ เค ฟาร์มละ ฟาร์มเงินละ เอาแทงไม่ให้ตาย โอเคช่างมัน drop ไหมไม่ drop นะฮะ ก็มีมานี้นะสำหรับการสอนหาอาวุธ สองอาวุธที่หายากสุดในเกมนะณตอนนี้นะไม่รู้จะมีอะไรหายากอีกไหมนะไม่รู้นะไม่แน่ใจนะครับก็มีมานี้นะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนใจคิดมาแล้วกันบ๊ายบายทุกคน บาย